มีความชอบส่วนตัวแต่งรถมาคันไหนก็ภูมิใจนะคะ คือเราเห็นว่ารถลูกค้าสวย แล้วเรารู้ว่าเราแต่งมาลูกค้าต้องพอใจแน่นอนเนาะ วันนี้นะคะน้องมิตซูสายลุย มาลุยที่อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะคะ เรามาที่ท่าน้ำวัดพระธาตุท่าอุเทนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมรถกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องมิตซูสายลุย วันนี้น้องพามาที่ไหน เดี๋ยวจะพาชมนะคะ ก็คือบรรยากาศตามทางน้องก็ถ่ายมาตลอดทาง วันนี้เรามานครพนม เราก็เลยมาถ่ายกันที่ริมน้ำโขงใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวรบกวนแพนกล้องไปนิดนึงค่ะ เราจะพาดูแม่น้ำนิดนึงนะคะ นี่นะคะจะเป็น ท่าน้ำของ ชุมชนวัดพระธาตุท่าอุเทนนะคะ ซึ่งด้านหลังรถของเราอะค่ะ ก็จะมีพระธาตุอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือ เราอยากมาถ่ายสถานที่ที่มันมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรของสถานที่นั้นๆค่ะ แล้วก็บรรยากาศสวยงามนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน้องจะพามาดูว่า เราแต่งอะไรบ้างในคันนี้ ซึ่งเราเอามาส่งที่นี่นะคะ ก็คือ อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะคะ ก็เดี๋ยวแนะนำรุ่นรถนิดนึงเนาะ ตัวนี้เป็นตอนเดียวตัวออโต้สีบรอนซ์เงิน ซึ่งตัวนี้จะมี 2 สีนะคะ ก็คือสีขาวราคา 704,000 บาท และถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินราคา 711,000 บาทนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้แต่งอะไรบ้างเนาะ ตัวนี้กันชนหน้านะคะ กันชนหน้าเหล็กของ KTC นะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้แล้ว ตัวนี้มีไฟ daylight นะคะ และไฟตัดหมอกมีมาพร้อมแบบนี้ แล้วตรง หน้าฝากระโปรงนะคะ น้องก็ติด Triton Sport ให้เพื่อความสวยงามนะคะ เพื่อความหล่อดีกว่า มาดูด้านข้างกันตัวนี้นะคะ ลูกค้าเอามาใช้งานเน้นในเมืองมากกว่าที่จะเป็นแบบลุยสวน เพราะว่าของแกน่ะแกใช้ในเมืองเนาะเป็นแบบอาชีพผู้รับเหมานะคะ ถ้าใครเห็นรถคันนี้อยู่ที่นครพนมก็อยู่แถวๆนี้แหละท่าอุเทนค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้ก็ใส่เพื่อความสวยงามเนาะเป็นโป่งล้อ ถ้าไม่ใส่ก็จะดูขาดๆไป อันนี้เรามาซูมมาตรงนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะอยากให้ดูจะเป็นล้อแม็กลายนี้สวยงามแล้วลูกค้าขอเป็นแก้มยางใหญ่ๆนิดนึงตัวนี้เราก็เลยจัดเป็นตัวฮันคุกให้นะคะ ซึ่งจะเป็น265 75 R16 นะคะ ขอบ 16 เนาะแล้วลูกค้าขอไม่เอายางมัด เราก็เลยเน้นเป็นแบบว่าวิ่งทางเรียบซะส่วนใหญ่เพราะไม่ค่อยได้วิ่งในสวนนะคะ อากาศตอนนี้ร้อนมากๆเลยค่ะ แต่เราต้องถ่ายก่อนเนาะอันนี้นะคะ ก็คันนี้จะยกด้วย 2 นิ้วมันก็เลยทำให้รถดูสูงมาก ซึ่งเซลล์ก็เลยกลายเป็นคนตัวเล็กไปเลยค่ะ เทียบกับเซลล์เนาะ อันนี้นะคะคิ้วกันสาด คิ้วกันสาดตัวนี้นะคะก็ติดมาให้แล้วก็ฟิล์มตัวนี้ลูกค้าขอแบบทึบนิดนึงก็จะประมาณนี้ค่ะก็คือเรามองจากข้างนอกไม่เห็นแต่มองจากข้างในก็ยังสว่างมองได้ปกติ อันนี้เราแถมเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะคะของอันติเมทค่ะ ตัวนี้จะคือสบายตามากเวลาเราขับรถค่ะ แล้วตัวนี้เบ้ามือนะคะ เบ้ามือก็จะมีอักษร Triton สีแดง ซึ่งเวลาเราจับอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ไม่เป็นรอยมือขูดเข้าไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะใส่บันไดข้างนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้ลูกค้าเลือกลายที่มันดูกระจายกระจายแต่ไม่เยอะไปถึงด้านหน้านะคะ ก็คือมาตัวนี้เรามาดูด้านหลังกันจ้า ก็คือตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดกันชนท้าย ซึ่งอุปกรณ์ที่เราติดให้นะคะ ก็คือเป็นเหล็กแล้วแข็งแรงมากค่ะคุณลูกค้า ก็คือขึ้นอยู่กับว่าใครชอบแต่งแบบไหน อย่างเช่นคันนี้ลูกค้าอยากติดสติกเกอร์ด้านหลังด้วย นี่ลูกค้าก็สั่งสติกเกอร์ตัวนี้เพิ่มนะคะ ก็จะมีอักษร Triton สีแดง แล้วก็เป็นลายล้อ ข้ามกันตรงนี้ คันนี้ก็จะแต่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ของเก่ากันชนหน้าของเก่าเราก็เก็บไว้ให้ลูกค้าที่ด้านหลังรถนะคะ มีความชอบส่วนตัวแต่งรถมาคันไหนก็ภูมิใจนะคะ เราเห็นว่ารถลูกค้าสวย แล้วเรารู้ว่าเราแต่งมาลูกค้าพอใจแน่นอนเนาะค่ะยังไงก็ฝากติดตามคลิปน้องด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจะไปอีกหลายๆ จังหวัดหลายภาคเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีลงใต้แล้วก็ไปฝั่งตะวันออกนะคะ ยังไงฝากติดตามน้องไว้ด้วยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องมิซูสายลุยให้น้องด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเที่ยวทุกจังหวัดเลย เดี๋ยวจะหาคลิปสวยๆของสถานที่ต่างๆมาฝากนะคะ คลิปนี้น้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็จะพ่นฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบด้วยนะคะ